เพลงม่วนแม่ อากิบเอาดอกไม้ให้แม่หน่อยค่ะเร็ว
อืม
เร็วเอาดอกไม้ให้มาม่าเร็ว โอ้ยเพลงเพราะจังเลยค่ะ
ฉันรู้มัน
อืม
เนี่ยนี่มามา
อืมขอบคุณค่ะค่ะ
มันร้อนนะ
อืมอาศัยแม่ทัดให้แม่ทัดให้
อืม
อืม อืมเอาแม่ใส่ให้ค่ะ ค่ะ โอ้โห โอ้ยสวยจังเลยอาหยิบให้แม่อีกค่ะเอาเยอะๆเลยนะคะ อันดูบอกด้วยค่ะว่าหนูมาเที่ยวที่ไหนหนูมาภูเก็ตค่ะ วันหยุดแม่พามาเที่ยวภูเก็ต มาหาคนสวีเดนด้วยกันใช่ไหมคะ พูดคุยสวีเดนค่ะกลัวลูกลืมภาษาสวีเดนค่ะ
อย่ามามา ฉันบอกว่ารอก่อน
จ้า ได้ค่ะรอก็ได้ค่ะ
Jag blev tvungen att gå och byta tröja igen.
ประทาน take my coffee
Står det hennes kaffe.
เอ่อ coffee also
นี่ดูสิ
Kom här.
อืม จูจูจู จู
Åh, jag är alldeles svettig. Jag gick halva vägen till Karlstad, sen kom hon på att jag skulle gå och byta tröja. Är han här uppe på bilen eller? Nej, den är
ปากแดงจังเลยมาม่ามาม่าต้องลบปากแล้วเนาะ <laughs> มาภูเก็ตมาม่าก็ได้ใส่ชุดว่ายน้ำนะถ้าอยู่บ้านมาม่าไม่กล้าใส่ด้วยนี่ <laughs> ถ้าอยู่ขอนแก่นแต่อยู่ภูเก็ตนี่เที่ยวได้ใส่สบายเลย อืม หอม บรรยากาศดีไหมคะลูก ไปเลยครับ
ป๊าป๊าอยู่ไหน
ป๊าไปแล้วไปวิ่งเลยค่ะวิ่งเลยลูกไป
ทำไปจะพูดเลย
อ่ะ อุ้ย อยู่หน้าหาดป่าตองค่ะ
Grabbarna spelar.
มาเด้อมาเที่ยวร้านอาหาร มาเที่ยวร้านอาหารแอนเดรียสน้องหนูนา
Ja,
ไม่ใช่หรอกค่ะไม่ใช่ร้านอาหารแอนเดรียส หรอกค่ะเป็นร้านอาหารเพื่อนของแอนเดรียส
det känns gott sen Och se vatten. Och vackert.
มาม่าลืมกระเป๋าในรถซันต้า ทำไมเธอไม่บอกฉัน
เพราะมันหนังมันงอก
<laughs>
ไม่ใช่
อะไรเพราะว่ามาม่าโง่เหรอ
ไม่หมาม่าไม่งอก
อืม แล้วมาม่าทำไมลืมอะคะ
Jag vet inte fan om jag får i mig något. Det tar nog lite på.
เพราะมาม่าแก่เหรอ
Bella.
Ta piripirrökarna.
Ja, det var de, de hade jag tänkt att ta ändå.
Jag trodde du skulle gilla dem.
เพราะมา
Ja. Men... Eh...
โอ้ยพี่มันนานเนาะ
เลยอีกเส้นหนึ่งหรือว่ารอไหมครับ หรือว่าเอาแค่สองเส้น
ไม่เอาค่ะเอาแบบ
เอาเนาะ
อันนี้ก็คือ สวยนะคะ ชื่อ สีดำใช่ไหมเอาสีดำเนาะมันไม่เห็นหนูนา เอาเอาอีกอันหนึ่งก็ได้ เอานะอ่าโอเคอันนี้ก็เอาอันนี้ก็เอาอันนี้ก็
เอาเอาเอาแบบแบบนี้
แต่ว่าเอาเป็นอะไรที่เอาอันไหนที่มันเป็นแบบว่าให้เห็นชัดเจนเพราะว่า ชมพูขาวมันจะไม่เห็นชื่อไง เอาสีดำเนาะเอาเป็นชื่อของเราชมพูดำเนาะพี่เอาอีกอันหนึ่งนะคะ
ชมพูดำครับ
เหนื่อย ว่าอันนี้สวย อันเท่าไหร่นะคะ
อันละร้อยครับผม
อยู่แถวไหนคะเนี่ย บอกพี่เขาหน่อย อยู่ป่าตอง
บอก อยู่ป่าตองนี่แหละพี่ แต่ว่าถ้ามันฝนไม่ตกก็ไปขายหน้าหาดอะครับ
Kebaben i Sverige också blir bara sämre och sämre.
Ja, det är så dålig kvalitet på kött.
Ska de hålla på och
Och köper ju fryst.
lägga i massa konstiga grejer?
ก็มี ทัวริส ต์นิดหน่อย
Det värsta är folk som säljer kebab. Typ Sibylla de här. De köper ju fryst.
Mm.
Jag vill ha direkt färs på rulle liksom.
Mm.
Annars vill inte jag ha. Kolla Bella, beachen.
Idag är det fint.
Ja, det blir ju bra väder.
อู้สวยแท
Går när det regnar var det inte så fint.
้
Om. Ska vi byta ut det hamn?
ทะเลอีหลีทะเลอีหลอเนาะนี่ค่ะเห็นฮอตตุกตุก โอ้ย บรรยากาศ
Är det här lägenheter?
สวยมากเลยเหมือน สเปนเลยนะเนี่ยน้องหนู
Nej, hotellet.
นา
Ja, det är hotell.
จำได้ไหมที่เราไปเที่ยวสเปน แต่มันก็ไม่เหมือนหรอกลูกมันไม่มีตุกตุกที่สเปน
Ja, jag ser skylten. Ja, tack.
โอเค
Blue. Är det vid parkering här eller?
Släpper av er så här.
Ja, jag sitter och väntar. Swedish Meat.